365 ดวงชะตาเนี่ย สอนวันละดวงชะตา ตกดวงชะตาละ19 บาท2 ชั่วโมงเนี่ยสอนนักเรียน สอนแล้วสอนแบบทะลุทะลวงด้วยนะ สอนแบบทะลุทะลวงด้วยนะเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ที่ดีงามที่ถูกต้อง มานะครับ อยากให้ทุกคนมาเรียนและหลักสูตรนี้เอาดวงชะตามา365ดวงชะตา นะครับเรียนเป็นปีเลยหลักสูตรนี้ เรียนเป็นปีนะ เรียนเป็นปีเราจะเอาดวงมาดูทั้งหมดเลย ในสารระบบโลกมนุษย์เนี่ย ดวงนักการเมือง ดวงนายก <coughs> ดวงรัฐมนตรี ดวงหมอดู ดวงคนเก่งๆดวงนักกีฬา นักกีฬาฟุตบอล วอลเลย์บอล มวย บัวขาว มีหมด ดวงของใครนักธุรกิจ รวยๆระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกเอาดวงนักธุรกิจมาดูมันเป็นยังไง หลักสูตรนี้นักเรียนควรที่จะมีความรู้มาก่อนเนาะควรที่จะมีความรู้มาบ้าง365ดวงชะตาควรที่จะมีความรู้มาบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมึนแน่เพราะอจพ.จะพาทุกท่าน ตะลุยเลยกระดานนี้ทะลุทะลวงพรุนแน่ ดวงนักร้อง ดวงนักกีฬาดวงนักแสดงเห็นไหม